คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนฉลาดบางคนเนี่ยดูเหมือนเขาไม่เก่งที่สุด แต่ทำไมเวลาตัดสินใจอะไรเนี่ย ถึงตัดสินใจได้แม่นยำนะฮะ ทำงานพลาดน้อย และมักจะมองเกมขาดก่อนใครคำตอบก็คือเขาไม่ได้แค่คิดเก่ง แต่เขาคิดเป็นระบบทุกครั้งที่เจอปัญหา นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง สวัสดีครับ ผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ คลิปนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในหัวข้อ คนฉลาดที่ประสบความสำเร็จไม่ได้คิดเก่งกว่าเรา แต่เขาคิดเป็นระบบมากกว่าเราครับ ทุกปัญหาที่ซับซ้อนในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือว่าเงินทอง เราจะจัดการได้ง่ายขึ้นทันทีครับ ถ้าเราคิดเป็นระบบ วันนี้นะครับผมจะพาคุณไปรู้จัก 7 ขั้นตอนของ การคิดเป็นระบบนะที่คนฉลาดเนี่ยเขาใช้กันนะฮะเพื่อให้เขาสามารถอยู่เหนือสถานการณ์ใดๆได้เสมอครับ ขั้นตอนที่1นะฮะพวกเขาจะเริ่มจากการมองภาพรวมก่อนนะฮะไม่ใช่แค่มองปัญหาตรงหน้าเพียงอย่างเดียว คนที่คิดเป็นระบบเนี่ยจะเริ่มจากการถอยออกมาก่อนครับ เพื่อมองภาพใหญ่ เขาจะไม่รีบกระโจนเข้าไปแก้ปัญหานะเพราะเขารู้ว่าหลายครั้งเนี่ยที่ติดอยู่กับปัญหาไม่ใช่เพราะว่ามันซับซ้อนนะฮะแต่เพราะว่าเขาอาจจะมองแค่มุมเดียวนะมองใกล้เกินไป เหมือนคนที่ยืนอยู่ใกล้จอทีวีมากเกินไปนะฮะจนเห็นแต่จุดพิกเซลนะแต่พอถอยออกมาเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าภาพทั้งหมดคืออะไร คนฉลาดจะถอยก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปอย่างมี เป้าหมายครับ ขั้นตอนที่2เขาจะแยกชิ้นส่วนปัญหาออกเป็นองค์ประกอบฮะ เมื่อเขามองเห็นภาพรวมแล้วนะฮะคนฉลาดจะเริ่มแยกว่า เรื่องนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง มีใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ระบบไหนมีผลนะฮะมีกฎหรือว่าข้อจำกัดอะไรที่แฝงอยู่ในสถานการณ์นี้หรือไม่ หรือว่าปัญหานี้หรือไม่ เพราะว่าการแยกองค์ประกอบเนี่ยทำให้เขาหาจุดผิดพลาดหรือว่าจุดอ่อนของระบบได้ง่ายขึ้นครับ ระบบก็คือปัญหาที่กำลังแก้ไขปัญหาอยู่นั่นเองนะครับ เหมือนกับการรื้อเครื่องยนต์ออกมาทีละชิ้นนะฮะเพื่อตรวจดูว่าอะไรตัวไหนเสีย การคิดเป็นระบบเนี่ยคือการยอมชะลอนะฮะเพื่อเข้าใจโครงสร้างที่แท้จริง ขั้นตอนที่3นะฮะมองหาความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆนะฮะ ไม่ใช่แค่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ต้องรู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง คนฉลาดเนี่ยจะเห็นว่า A กระทบ B ยังไงนะฮะแต่ถ้าว่าแตะ C แล้ว D จะเปลี่ยนไปแค่ไหนนี่คือการอ่านระบบให้ทะลุเหมือนการเล่นโดมิโนครับถ้าคุณล้มตัวแรกคุณก็ต้องรู้ว่าตัวที่18เนี่ยจะล้มไปโดนอะไรต่อคนที่คิดเป็นระบบเนี่ยจะคาดเดาผลกระทบไว้ล่วงหน้าเสมอครับขั้นตอนที่4คือจับ pattern ให้ได้ไม่หลงอยู่กับเหตุการณ์เฉพาะหน้าเหตุการณ์ครั้งเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องบังเอิญครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดซ้ำนั่นคือ pattern คนที่คิดเป็นระบบเนี่ยจะมองลึกกว่าวันนี้เกิดอะไรแต่จะถามว่าสิ่งนี้เกิดบ่อยแค่ไหนเพราะอะไรถึงเกิดซ้ำเหมือนคุณไม่ดูแค่จังหวะที่น้ำหยดลงพื้นนะแต่คุณจะดูว่าก๊อกรั่วมาตั้งแต่เมื่อไหร่และจะทำให้พื้นพังเมื่อไหร่การเห็น pattern เนี่ยคือการคาดการณ์อนาคตจากอดีตขั้นตอนที่5หาจุดที่ถ้าเปลี่ยนแล้วทั้งระบบจะเปลี่ยนนี่คือขั้นตอนที่คนฉลาดจะมองหาจุดคานงัดนะฮะหรือว่า leverage point มันคือจุดเล็กๆถ้าเราขยับตรงนั้นนะฮะทั้งระบบจะเปลี่ยนคือไม่ต้องไปแก้ทุกอย่างเหมือนการหากุญแจที่ไขได้ทั้งบ้านนะฮะไม่ใช่พอจะเข้าบ้านก็ไปงัดหน้าต่างทีละบานนะฮะ คนฉลาดเนี่ยเขาไม่เหนื่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แรงเยอะแต่เขาใช้แรงเต็มที่ให้ถูกจุดครับขั้นตอนที่6นะฮะคนฉลาดเนี่ยจะมองผลกระทบระยะยาวนะฮะไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าระบบทุกอย่างเนี่ยมันมีผลต่อเนื่องนะฮะหรือที่เรียกว่า ripple effect คนที่คิดเป็นระบบเนี่ยจะไม่แค่คิดว่าสิ่งนี้จะส่งผลยังไงวันนี้ แต่จะคิดว่าอีก3เดือนอีก6เดือนอีก1ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรต่อจากนี้เหมือนเวลาคุณโยนก้อนหินลงน้ำเนี่ย แล้วไม่มองแค่จุดที่กระเพื่อมแต่จะดูว่าคลื่นเนี่ยมันจะไปถึงแค่ไหนนะฮะที่เป็นระลอกคลื่นออกมาเนี่ยนะฮะการคิดระยะยาวเนี่ยช่วยให้เราไม่แก้ปัญหาแบบทำให้แย่กว่าเดิมครับและก็ขั้นตอนที่7นะฮะกล้าปรับระบบไม่ใช่แค่แก้ที่อาการสุดท้ายเนี่ยคนฉลาดจะไม่เสียเวลาซ่อมแค่ปลายทางนะฮะแต่กล้าย้อนกลับไปเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งระบบครับเขาไม่ถามว่าจะแก้ยังไงให้ดีขึ้นนิดนึงแต่เขาจะถามว่าต้องเปลี่ยนทั้งระบบไหมเพื่อให้ไม่ต้องแก้เลยเหมือนคนที่เลิกใช้รองเท้าคู่เดิมนะฮะที่มันกัดเท้าทุกวันแล้วไปหารองเท้าที่พอดีจริงๆนะฮะแทนที่จะเอาพลาสเตอร์ไปแปะตรงแผลที่รองเท้ามันกัดเนี่ยทุกวันนะฮะการคิดเป็นระบบเนี่ยจบที่การกล้าออกแบบใหม่ไม่ใช่แค่แก้แก้ไปให้พอใช้ได้คนฉลาดเนี่ยไม่ใช่คนที่ตอบได้ไวที่สุดนะฮะแต่คือคนที่มองภาพใหญ่นะฮะ แยกวิเคราะห์แล้วก็คิดเป็นระบบได้ลึกที่สุดครับและสิ่งพวกนี้มันสามารถฝึกกันได้นะฮะฝึก7ขั้นตอนนี้แล้วคุณจะไม่ใช่แค่คนคิดไว แต่จะเป็นคนที่คนอื่นพึ่งพาได้เวลาทุกอย่างเริ่มซับซ้อนนะฮะก่อนจบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง